สบายดีป้าลุง กับสบายดีและก็สวัสดี FC ทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วป้าลุงเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆ
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้กะมีประเด็นอีก คอรถหัก <laughs> ไปต่อบ่ได้อีก
มันมาส่งแต่เช้า
หลายอย่างเนาะ พอดีตะเพนส่ง
มันมาส่งแต่เช้า ลงไป
กำลังกินข้าว
มาส่งนี่ลูก
นี่แหละของกินกับลุงเอ้ย โอ้ย พู้นนะ
เนาะ ยังอยู่ในบ่อนนอน
กำลังพากันกิน กินแล้วก็ไปหาเลาะขุดมันเนาะ
หากินหาดาบคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อันผสมนี่ของอีเล็ก อีสมบ่ นี่ของอีเล็ก
ของอีสมอยู่ ยาดีกระเพาะ ยาดีกระเพาะเด้ เป็นดี
เป็นดิบ เรื่องดีกระเพาะ
กำลังกิน
เห็นไหมที่เพิ่นแกงปลา หอมก่อน ซอยก่อน
ไปบาดนี้ป้าลุงเอ้ย ออกเดินทาง หาเลาะขุดมัน
รถจะไปบ่ได้แล้ว
จักสิไปหยุดหย่อนอยู่บ่อนใดแหละเนาะ
บ่จัก
เฮาขุดเบิ่งเฮาก็เห็นรถป้าลุงเอ้ยนี่ นี่ เห็นแล้วหนึ่งหัว มันบ่ใหญ่ดอกนี่ นี่ หมานๆ แล้ว ไปขุดต่ออีก โอ้โห แม่น้องโต้ก็ขุดสองอันแล้ว ดินมันยังบ่แห้งคักเนาะ นี่ ป้าลุงเอ้ย เครือมันครับผม เครือใหญ่ๆ เลยนี่ นี่ แม่นหมดแล้วนี่ นี่ มีแต่เครือใหญ่ๆ ดินแห้งนี่ นี่เขาขุดเลย โอ้ ไป เฮาก็จะไปหาเลาะเบิ่งอีก เห็นอีกแล้วปะลุงเอ้ย อุ้ย พุ้นนะ เบิ่มเลย หมานอยู่ หมานอยู่มื้อนี้ นี่ เห็นอีกแล้วปะลุงเอ้ย นี่ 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 หัวขาวๆ เลย พอดี พอดีกินเลยเนาะ มันบ่มีหัวใหญ่ปะลุงเอ้ย เฮาก็หาเลาะขุดนำลำเก่าให้เขานี่แหละ นี่เด้นี่ นี่เฮาก็ได้หลายอันเติบแล้วนี่ เห็นนี่แหละปะลุงเอ้ย สับพุ้นนะ หักออกเลยนี่ โอ้ สับซ้ำ นี่ หมานอยู่ หมานอยู่ ต่ออีก เห็นนี่แหละปะลุงเอ้ยนี่ แบบนี้เติบเนาะ นี่ ขอนมันนะนี่ นี่ หมานอยู่ หมานอยู่ ขุดต่ออีกไปบาดนี้ นี่แหละ น้ำตอกน้ำติ่งไปนำมื้อนี้แหละปะลุงเอ้ย นี่แหละปะลุงเอ้ยนี่ เป็นแนวใด นี่ พอดี พอดี ส่ำไข่เป็ดไข่ไก่เนาะ ต่ออีก นี่ติ่งมัน นี่ นี่ พ้ออีกแล้วปะลุงเอ้ย สองอันติดกันเลย หมานอยู่ หมานอยู่ นี่ติ่งมัน นี่ นี่ นี่ตัวนี้ หมานอยู่ หมานอยู่ปะลุงเอ้ย ช่วงนี้ก็บรรยากาศเปลี่ยนแปลงดุ เป็นหวัดเป็นไอ เสียงก็สิแหบๆ แน่ เฮาก็สิได้ขุดต่อเข้าไปอีกทางพุ้นแหละ แต่ว่าพระก็อยู่นำเฒ่าแม่พุ้นเนาะ เฮาก็ได้สองสามหัว เฮาก็สิได้เอาบัดนี้นี่ นี่ นี่ หนึ่งหัว สอง หมานอยู่ หมานอยู่ มื้อนี้ก็ดี ขุดต่อไปอีกไป เห็นอีกแล้วปะลุงเอ้ย หัวบ่ใหญ่เนาะ นี่ หัวน้อยๆ ก็ถือว่าบ่น้อยส่ำใดนี่ ส่ำพอดีส่ำโป้มือโป้ตีนเนาะ ขุดต่อไปอีก เห็นอีกแล้วปะลุงเอ้ยนี่ สองหัวนี่ หัวนี้อยู่เทิง หัวนี้อยู่ลุ่มนี่ โอ้ เสียมเอาถืกนะ ขาดออกเลย นี่ โอ้ เสียดายเด้ บัดนี้เฮาสิเอาก่อน เฮาก็สิเอาไปเสียแล้วนี่ นี่ นี่ มันอยู่ มันอยู่ นี่ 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 ป้าลุงเอ้ย เอาอีกก่อน หัวหนึ่ง นี่ นี่ หัวนี่ มันอยู่ ไปต่ออีก นี่ แม่นติ่งมันหมดแล้วป้าลุงเอ้ย นี่ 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 แม่นหมดแหละ เห็นอยู่แล้วนี่ นี่ หัวบ่ใหญ่ปานใด พอดี พอดี พอดีงามเนาะ ไปต่ออีก เห็นอีกแล้วป้าลุงเอ้ย นี่ หัวบ่ใหญ่ หัวน้อย นี่
เป็นหัวอยู่นะ
นี่ ให้จิให้เบิ่ง นี่ นี่ หัวบ่ใหญ่ พอดี ดีงามๆ เลยนี่ เดี๋ยวขุดต่อไปอีก เห็นอยู่ป้าลุงเอ้ย นี่ นี่
สติกำลังขุดพี่น้องเอ้ย เด้
หมุนป่าหมุนดงขุดป้าลุงเอ้ย เอาแม่เป็ดตะกล้องให้บาดนี้
ผิดพลาด
เช้ามือไง
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ได้เลยบ่เคยเฮ็ด บ่เคยถ่าย หากสิเป็นตากล้องให้ปอบนี่แหล้ว ป้า นี่หัวนี่พี่น้อง นี่ นี่ ขุดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขุดหาแบบนี้แหละ
โชคดีก็ได้ โชคดี มันก็อยากเข้ากล้องคือกัน
มีอยู่พี่น้องเอ้ย
อยากเข้ากล้องคือกันดี
เห็นอีกแล้วป้าลุงเอ้ย นี่ นี่ สามหัวเลย สับหัวหนึ่งอยู่เทิง เดี๋ยวให้ขุดให้เบิ่ง ป้าลุงเอ้ย นี่ นี่ สองอันนี่ นี่ เบิ่มๆ เลย หมานอยู่มื้อนี้ นี่ เป็นอะไรนี่ โอ้ย พู้นนะ สุดยอด สุดยอด ยังอีกหัวหนึ่งอยู่พู้น เบิ่งนำกันป้าลุงเอ้ย เฒ่าแม่กำลังขุด ว่ามีอยู่บ่
นี่พี่น้องเอ้ย
กำลังขุด
โอ้ นี่
พู้นนะ มีอยู่ นี่ เฮ็ดได้ สับหมุ่นหมดเลย <laughs> กำลังขุด เอาขุด ดินก็ โอ้ แข็งคักป้าลุงเอ้ย เฮ้ย แม่น้องเดือนก็เฮ็ด บึดจะบึด
แข็งพี่น้อง
เอาขุด ว่าจั่งใด มีอยู่บ่
ดินแข็งพี่น้อง อันนี้ หัวกับหัวน้อยๆ
<laughs>
หัวใหญ่ดอก หั่น
โอ้ หักซ้ำ
ดินแข็งแตก
แม่นแหละ พี่ ตาเฒ่าแม่กับป้าลุงเอ้ย เบิ่งผลงานเพิ่นนำกัน โอ้ย พู้นน่ะ หัวใหญ่ๆ เลย หัวใหญ่เลยนี่ ลุงเอ้ย นี่ โอ้ย เป็นไดทุกคน ได้หลายเติบเนาะ เดี๋ยวเบิ่งผลงานเฮาต่ออีก มาทางนี้ก็เตรียมพร้อม ก็ลังสิได้กลับเมือแล้วแหละ
ใกล้สิได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ย
ของเฮาก็
มันก็ดีห่าน
โอ้
มันสติได้หัวนี่
หมานอยู่มื้อนี้
น้ำบ่าวบ่มีมันเลย
<laughs> กำลังเก็บเครื่องเก็บของขึ้นรถ ใกล้สิได้กลับแล้วแหละบัดนี้
มันเลย
หนทางกลับก็ กำลังเบิ่งมันกันอยู่ บาดนี้ก็สิได้เมือเลยแหละเนาะ เอาแหละเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำมาว่าควรแล้ว ก็ได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายเด้อป้าลุงเอ้ย พบพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ไปครับ บัดนี้